สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีการทำ drop down นะครับ ในโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆ สร้างรายการที่ต้องการจะสร้าง drop down มานะครับ อย่างผมอยากให้ คอลัมน์ H เนี่ยเป็น drop down ให้เลือกนะครับ ผมก็เอาเมาส์ไปไว้ที่ เซลล์ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เลือกที่แถบเมนูข้อมูลนะครับ แล้วก็เลือกคำว่าการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะครับ กดมาเนี่ยมันจะมาขึ้นหน้าอย่างนี้นะครับ ให้เราเลือกคำว่า รายการนะครับ แล้วตรงแหล่งข้อมูลเนี่ยให้เราพิมพ์ข้อมูลใส่เลยนะครับ อย่างเช่นเราจะเอาคำว่าปากกานะครับ แล้วก็คั่นด้วยคอมมานะครับ แล้วก็ดินสอคั่นด้วยคอมมาแล้วก็ ยางลบนะครับ แล้วกดตกลงไปนะครับ จะเห็นว่าเซลล์ของเรานะครับ มี drop down ขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับให้กด เราสามารถเลือกได้นะครับ ปากกา ดินสอ ยางลบนะครับ ถ้าเราอยากให้คอลัมน์อื่นนะครับ สามารถเป็น drop down นะครับ แล้วก็แค่คลิกขวาล่างนะครับ ที่เซลล์ที่เราทำไว้นะครับ แล้วก็ลากลงมาเลยนะครับ เราสามารถกด delete ได้นะครับ ลากดำแล้ว delete ได้เลย drop down ก็ยังจะอยู่นะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะอะไรจะให้เป็นอะไรนะครับ ข้อดีของ drop down นะครับ ก็คือ เราจะไม่สามารถคีย์ค่าอื่นเข้าไปได้เลยนะครับ มันจะฟ้อง error นะครับ เช่นผมคีย์พิมพ์ผิดอย่างเงี้ยนะครับ เช่นพิมพ์เป็นกอไก่อย่างเงี้ยปุ๊บ มันจะแจ้งเตือนเราทันทีนะครับว่า ให้ลองใหม่ให้ยกเลิกนะครับ เพราะว่าเราพิมพ์ผิดนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเพิ่มแล้วก็ลบ drop down นะครับ อย่างตอนนี้อยากเพิ่มไม้บรรทัดเข้าไปนะครับ ให้เราคลิกที่ช่องเดิมนะครับ เซลล์เดิม แล้วก็เลือกที่ข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะครับ จะสังเกตว่าประมาณหน้านี้ปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ เราก็เพิ่มเข้าไปแค่ใส่คอมมาคั่นเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าไม้บรรทัดนะครับ กดตกลงไปนะครับ จะสังเกตว่าไม้บรรทัดผมก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ คือถ้าเราอยากลบออกก็เราก็ทำเหมือนเดิม แต่ว่าลบ delete ออกไปเลยนะครับ อย่างถ้าอยากลบก็เข้าเหมือนเดิมการตรวจสอบข้อมูลแล้ว ก็ลบไม้บรรทัดออก หรืออยากลบยังลบก็เอายังลบออกนะครับ ยังลบออก โคลอนอันเดียวแค่นี้นะครับ ตกลงปุ๊บยังลบก็จะออก ก็จะประมาณนี้นะครับ คราวนี้ ถ้าเราอยากให้มันกรอกค่าอื่นในนี้ได้ด้วยนะครับ โดยที่ไม่ฟ้อง Error นะครับเนี่ยตอนนี้มันจะฟ้องอยู่นะครับ เราก็คลิกเหมือนเดิมนะครับ เซลล์นั้นแล้วก็เลือกข้อมูล แล้วก็เลือกการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะครับ มันจะอยู่ที่คอลัมน์การแจ้งเตือนข้อผิดพลาดตรงนี้นะครับ ให้เราเอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ แล้วเราก็กดตกลงไปนะครับ คราวนี้เราก็จะสามารถคีย์ค่าอะไรเข้าไปได้ เลยนะครับเห็นไหมครับ จะไม่แจ้งเตือนแล้วนะครับ drop down ก็ยังอยู่นะครับ แล้วเราก็สามารถคีย์ค่าอื่นได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการสร้าง drop down แบบวิธีแรกนะครับ คราวนี้มาดูวิธีที่2นะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ล้างข้อมูลออกก่อนนะครับ ที่หน้าแรกล้างทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ไม่มี drop down แล้วนะครับ ให้เรามาสร้างรายการ drop down ไว้นะครับ เช่นดินสอ ปากกา ยางลบนะครับ เวลาสร้างก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ให้เอา เคอร์เซอร์มาไว้ที่เซลล์ที่เราต้องการจะสร้าง drop down นะครับ แล้วให้เราเลือก เมนูข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือก การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่านะตรงนี้นะครับ ตรงค่าใดๆเนี่ยให้เราเปลี่ยนเป็นคำว่ารายการเหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้นะครับเราจะไม่พิมพ์เองแล้วนะครับ เราจะไปเลือกเซลล์ที่เราต้องการจะนำมาเป็น drop down นะครับ โดยการกดที่ลูกศรชี้ขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงแหล่งข้อมูลเนี่ยลูกศรชี้ขึ้นกดปุ๊บ มันจะให้เราไปเลือกเซลล์ที่ต้องการจะ นำมาทำเป็น drop down นะครับ ผมต้องการ ดินสอ ผมก็เอาเมาส์ไปชี้ที่ดินสอ แล้วก็ลากลงมาเลยนะครับ ปากกายางลบนะครับ พอได้เซลล์ที่เราต้องการแล้วเราก็ปล่อยนะครับ จะสังเกตว่ามันจะเป็นรูปเส้นประล้อมรอบตรงนี้นะแสดงว่าเราเลือกตัวนี้ไว้ พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาคลิกที่ ลูกศรลงตรงนี้นะครับ กดครั้งหนึ่งนะครับปุ๊บ มันก็จะกลับมาหน้า รายการของเราจะเห็นว่าตอนนี้แหล่งข้อมูลของเราเป็นศูนย์แล้วนะครับ ก็คือเป็นเซลล์ที่เราเลือกไว้นะครับ พอเรากดตกลงปุ๊บเนี่ย จะสังเกตว่า drop down เราก็จะโผล่มาแล้วนะครับ จะเป็นเซลล์ที่เราเลือกไว้เมื่อกี้นะครับ คือ 3 อย่างนี้นะครับ ผมลองเปลี่ยนเซลล์ตรงนี้นะครับ เป็น ดินสอกดนะครับ จะสังเกตว่า drop down ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เป็นดินสอกดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธีที่2นะครับในการสร้าง drop down นะครับ ในการเลือก ส่วนเวลานำไปใช้กับเซลล์อื่นแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับคลิก ไปที่มุมขวาของเซลล์ที่เราสร้างไว้แล้วก็ลากลงไปนะครับ เซลล์อื่นๆมันก็จะเป็น drop down ไปด้วยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการสร้าง drop down นะครับในโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ